สวัสดีครับพบกับช่องสุขใจ เอฟ ซี ครับวันนี้นำเสนอ พระองค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จทรงครุฑรุ่นเก้านะครับ ทรัพย์มงคลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับเนี่ยสวยงามมากเลยครับผมไปเลี่ยมกันน้ำมานะครับองค์นี้ได้มาหลายปีเลยครับพอดีพี่ที่ทำงานเดิมให้มาครับสวยงามมากครับปิดทองทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมนะครับ ก็ท่านเป็นนักพัฒนาวัดมากเลยครับ ไม่เพียงทำแต่วัดของท่านให้พัฒนายังช่วยเหลือวัดวัดอื่นๆนะครับ ด้วยนะครับโหก็ ก็เป็นที่บูชาของลูกศิษย์ทั่วๆไปครับโอเคครับก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นก้าวหน้าทรัพย์มงคลครับจัดสร้างในโอกาสเฉลิมฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีของของหลวงพ่อแพรนะครับในปี สองห้าสามเจ็ด นะครับแล้วก็เป็นการฉลองที่วัดพิกุลทองได้รับการยกให้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับโอเคครับก็มีความสำคัญมากเลยครับผมนะครับก็จะเป็นสมเด็จที่ทรงครุฑนะฮะแล้วก็ปิดทองด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแพรแล้วก็ปิดทองนะครับมีโค้ดเรียบร้อยนะครับมาจากวัดนะฮะโอเคครับแทบจะไม่ต้องส่องเลยครับอันนี้ก็เป็นพระในปีสองห้าสามเจ็ดนะฮะก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีนะครับเนี่ยโอเคก็สวยงามครับอันนี้คงคงไม่ก็ไม่ต้องส่องหรอกครับเนาะลองส่องดูสักหน่อยครับโอเคนะครับก็สวยงามจริงๆครับเนี่ยตามกล้องที่เห็นเห็นเลยครับโฟกัสอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นแก้วแก้วเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเนี่ยนะครับสวยงามครับวัตถุประสงค์การสร้างนะครับก็เพื่อบูรณะเสนาสนะวัดพิกุลทองนะครับแล้วก็ช่วยเหลือบูรณะวัดอารามในเขตจังหวัดสิงห์บุรีดูครับและใกล้เคียงเนาะครับก็เป็นเจตนาสร้างที่ดีมากเลยครับเนาะแล้วก็นะครับเป็นรุ่นก้าวหน้าทรัพย์มงคลนะมีขนาด สองจุดสี่คูณสามจุดสอง เซนติเมตรครับเป็นเนื้อผงสีขาวปิดทองบางส่วนนะครับนี่แล้วก็ฝังลูกตะกรุดหน้าแข้งหนึ่งดอกครับนะครับฝังลูกตะกรุดหน้าแข้งหนึ่งดอกด้วยนะครับโอเคตรงไหนวะก็อยู่โซนนี้นะครับนะครับนี่ นะครับมียันพุทธซ้อนตรงอก อ่านะครับ มียันพุทธซ้อนตรงอกนี่ครับ เห็นไหมครับโอเค ยันพุทธซ้อนตรงอกด้วยครับก็มีการ ฝังตะกรุดไปด้วยครับก็ เป็นพระที่สวยงามจริงๆครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เป็น อีกหนึ่ง พระนะครับที่น่าเก็บไว้ครับ อนาคตเนี่ยผมว่าสวยงามอยู่แล้วครับ คืออันนี้สวยสวยอยู่แล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวคงเอา มีโอกาสคงเอาไปเลี่ยมนะครับ หรือใส่กรอบให้สวยงามนะอันนี้ผม เลี่ยมกันน้ำไว้ครับนะครับ ก็อยากให้ท่านอยู่แบบนี้เลยฮะนะฮะ นะครับ ก็พิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อแพรท่านทำพิธีพุทธาภิเษก เดียวนะครับ เดียวคือ ทำคนเดียวแล้วก็ ยาวนานกว่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อทุกรุ่นเลยเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ สุดยอดครับ เป็น รุ่นที่ท่านทำนานที่สุดอะครับเนาะหลวงพ่อแพรวัดวัดพิกุลทองครับ นี่ครับสวยงามครับ สีทองด้วยครับ นะสวยจริงๆผมว่า จะหาพระที่สวยแล้วก็ปิดทองนี่ พุทธคุณดีครับ โอเคขอบคุณนะครับวันนี้ครับ